สวัสดีครับแซมมีหน้าหมูป่าหน้าใหม่มาแนะนำนะครับคันนี้เป็นรีโว่4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะครับปี 2020 เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เลขไมล์ 63,000 เท่านั้นนะครับ นี่คันนี้เลยเกียร์ออโต้ยกสูง Prerunner นะครับ ราคาแซมเปิด 599,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่หน้าหมูป่าแล้วมีคันนี้คันเดียวนะครับหน้าหมูป่าเกียร์ออโต้ นี่นะครับ มาดูยางก่อน ยางกับแม็กนี้แซมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนนะครับผู้เช่าเราน่าจะเปลี่ยนนะครับเป็นยางของมิชลินด้วยโอ้โห ยางดีด้วยยางเทพ ขอบ17นิ้วนี่ดูดอกยางลึกๆยาวๆ นะครับ ยางปี ที่แล้วปลายปีที่แล้วครับสัปดาห์ที่45ปี22ครับสวยมากคันนี้บอกเลยนะครับ รถ3ปีไม่ 60,000 ตกวิ่งปีละ 20,000 ปกตินะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับมาดูสำเนาเล่ม นี่ครับ รถปี20ครับ150แรงม้านะครับ เครื่อง 2,400 ซีซีครับ ลำดับที่1เหมือนเดิมครับอาคาเนแคปิตอลนี่นะครับ แต่ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับนี่แต่ว่าได้ในส่วนของจอแล้ว นะครับ แอร์เป็น manual เกียร์ออโต้ นะครับ ภายในสะอาดอยู่เลย นะครับนี่ดูภายใน อันนี้ยังไม่ได้มีการล้างอะไรนะครับเขาคืนมาผู้เช่าคืนมาก็คือเป็นสภาพนี้เลย นะครับ ดู สวยแค่ไหน สะอาดมากดูภายในนี้ดำสนิทนะครับสะอาด นะครับ ดูชัสซีก็สวยครับไม่เป็นสนิมนะครับ สวยงามครับ ไหนๆก็ดูแล้วก็มุดซะเลยนี่ นะครับ สวยงามครับช่วงล่างแหนบเนิบ ไม่เป็นสนิมครับมีเซ็นเซอร์2จุด ข้างหลังครับ ลูกค้าจำทะเบียนเลยนะครับ3511ครับมีคันเดียวถ้วนนะครับ ยางมิชลินด้วยสวยงามมาก นะครับ ดูอีกทีหนึ่งมาไปสตาร์ทรถพร้อมๆกันเลยฟังเสียงเครื่องยนต์ พร้อมๆกัน นะ มาให้ดูพวงมาลัยก่อนนี่ ปุ่มเพียบเลย นะครับ มา เลขไมล์ 63,882 เท่านั้น รถ3ปีนะครับ วิ่งไม่เยอะเลยนี่ครับจอ นี่ครับ เปลี่ยนภาษาก่อนปั๊บเข้าให้เป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่ เปิดเสียงก่อน วิทยุกด โอ้โห ชัดๆแจ่มๆแนะนำมากๆครับคันนี้นะครับ แนะนำจริงๆนะครับใครหาอยู่รีบเลย นะครับ แอร์เย็นเพลงดังครับ ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ นี่ด้านขวาปรับในเรื่องของโหมดนี่โหมดวิทยุไอ้โหมด หน้าจอผู้ขับขี่ปรับมาเนี่ยครับปรับได้ นะครับ มาลองฟังเสียงคันเร่งนิดนึง เครื่องยนต์มาเดี๋ยว แซมนี่ครับแซมเหยียบคันเร่งให้ นี่ครับนิ่งๆกิ๊บกิ๊บ แนะนำเลยครับผมรถปี 2020 นะครับเกียร์ออโต้ Prerunner หน้าหมูป่าแล้วนะครับ แซมเปิดราคา 599,000 บาทนะครับ เงินสดก็คือราคานี้นะครับไม่มีบวก VAT ใดๆเพิ่มเติมนะครับ แคมเปญเดือนนี้ครับซื้อเงินสดฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ไปเลยนะครับ หรือถ้าซื้อเงินผ่อน นะครับ ประกันภัยแซมแถมให้นะครับ แคมเปญเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ สนใจสอบถามแซมเพิ่มเติมนะครับ 0863543692 นะครับผม โอเคคลิปนี้ขอตัวลาก่อนรอไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ